สวัสดีครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งจาก Fit Coach Thailand นะครับ จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่กำลังเป็นกระแสมากๆในตอนนี้ ชื่อชื่อว่า Ketogenic Diet หรือการลดน้ำหนักแบบการใช้คีโต หลายคนคงได้ยินมาก่อน ว่าการใช้น้ำลดน้ำหนักแบบคีโตต้องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลายๆคนก็เน้นการกินไขมันเยอะๆ กินโปรตีนปานกลางนะครับ แล้วก็กินแป้งข้าวน้ำตาลอยู่สัดส่วนประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนโดยประมาณนะฮะ ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นไขมันนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นโปรตีน ที่เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือข้าวแป้งน้ำตาลหรือพวกคาร์โบไฮเดรตหรือพวก carb นั่นเอง ทำไมเขาถึงใช้วิธีการลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้โดยการกินไขมันเยอะๆ หลักง่ายๆที่เขาพูดกันก็คือกินไขมันเพื่อลดไขมัน แล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ หลักการง่ายๆเป็นอย่างนี้นะฮะ โดยในแง่ของร่างกายแล้วร่างกายเราใช้พลังงานหลักๆมาจากสองช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็คือใช้เราใช้พลังงานจากข้าวแป้งน้ำตาลที่เรากินเข้าไปนั่นเอง ปกติเรากินข้าวข้าวจะกลายเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดแล้วหลังจากนั้นก็นำไปใช้ เพื่อให้เกิดเป็นพลังงานเพื่อร่างกายที่ทุกคนเอาไปใช้นั่นเอง นั่นคือทางเลือกที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ทางเลือกนี้ก็คือเรากินข้าวแป้งน้ำตาลน้อยๆแล้วเรากินไขมันเยอะๆร่างกายก็จะปรับสภาพของตัวเองโดยมาใช้ไขมันมาเป็นพลังงาน วิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะเกิดสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคีโตน และสารตัวนี้เป็นชื่อของที่มาที่เรียกว่า ketogenic diet นั่นเอง เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับว่า ketogenic diet แบบนี้เหมาะกับใครบ้าง ไม่เหมาะกับใครบ้าง และใครควรจะกิน และกินยังไงแล้วมีอันตราย กินยังไงแล้วดีต่อสุขภาพ ทำไมการกิน ketogenic diet ถึงสามารถลดน้ำหนักได้นะครับ หลักการง่ายๆอย่างที่เล่าไปแล้วว่าร่างกายเราสามารถใช้พลังงานจากสองช่องทาง เมื่อไหร่ที่เรากินคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวแป้งน้ำตาลน้อยๆร่างกายจะมาใช้ไขมันแทน นั่นหมายความว่าไขมันที่สะสมจะถูกนำมาใช้อย่างเป็นธรรมชาติ นั่นคือวิธีการของร่างกายเพื่อทำให้เกิดพลังงานนำไปใช้นั่นเองนะครับ ไม่อย่างนั้นร่างกายก็ไม่สามารถใช้พลังงานอะไรได้นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเวลาเราเกิดสารคีโตนหรือการกิน ketogenic diet เนี่ยนะครับ เราจะมีการขับของเสียออกมานะครับทำให้ร่างกายมีการสูญเสียน้ำนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การลดน้ำหนักเกิดขึ้นได้ และสารคีโตนตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราเบื่ออาหารทำให้หลายๆคนที่กิน ketogenic diet เนี่ยนะครับ ไม่อยากจะกินอะไรเยอะนะครับ เนื่องจากมีการเบื่ออาหารขึ้นมา นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าการเผาผลาญวิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับ จะทำให้มีการดึง นะฮะไอไขมันมากลายมาเป็น fatty acid นะครับกับกลายเป็นคีโตน ซึ่งเป็นผลผลิตออกมาจากการกระบวนการสลายไขมันนั่นเอง ซึ่งคีโตนมันจะขับออกมาทางน้ำปัสสาวะ นะครับ ซึ่งก็ต้องระมัดระวัง เพราะสารคีโตนตัวนี้ก็มีผลเสียเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นอะไร ในช่วงแรกของคนที่กินคีโตอาจจะมีปัญหาตามมา มีอาการบางอย่าง เช่นรู้สึกง่วงนอน รู้สึกอ่อนเพลียอะไรต่างๆนะครับ หรือบางคนถึงขั้นนอนไม่หลับก็มี ซึ่งเป็นเป็นอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ออกกำลังกายหนักๆต่างๆเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังการกิน วิธีการแบบนี้เช่นเดียวกัน และในระยะยาวเนี่ยนะครับ วิธีการลดน้ำหนักแบบคีโตจะลงจริงหรือเปล่า และจะกลับมาอ้วนได้หรือเปล่า วิธีการลดน้ำหนักแบบคีโตเป็นการปรับพฤติกรรมอย่างสิ้นเชิง เป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ง่ายสำหรับทุกๆคน เพราะว่าลองนึกภาพดูนะว่าคนต้องกินแต่ไขมันอย่างเดียวอ่ะมันจะเลี่ยนขนาดไหน แล้วก็คนไม่ต้องกินแป้งเลยไม่ได้กินน้ำตาลเลย คิดว่า พฤติกรรมเราจะสามารถปรับได้นานขนาดไหน นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่าคนกินคีโตแล้วมีความสุขจริงหรือเปล่า นะครับ เพราะถ้าเกิดในที่สุดคือกินแล้วไม่มีความสุขเลยเนี่ยนะฮะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้พฤติกรรมเหมือนเดิม และน้ำหนักก็จะดีดกลับมาเป็นโยโย่เช่นเดียวกัน นะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญมากกว่า ไม่ใช่ว่ากินคีโตไปตามแฟชั่นและสุดท้ายก็น้ำหนักก็ลงได้ในระยะสั้นเท่านั้นเอง มีคำถามถามว่าแล้วคนกลุ่มไหนที่ไม่ควรกินคีโตบ้าง นะครับ กลุ่มแรกเลยที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องตับ เพราะวิธีการลดน้ำหนักการใช้คีโตแบบคีโตแบบนี้เนี่ยนะฮะ ตับจะต้องทำงานหนักนะครับ เพื่อในการใช้ในการสลายไขมันนะครับ ตับก็จะเป็นตัวหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอตับทำงานหนักแล้วเกิดตับเรามีปัญหานะครับ ซึ่งเราก็ไม่แนะนำวิธีการแบบนี้นะครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีปัญหาโรคไต เพราะการกินคีโตเนี่ยนะฮะก็ต้องกินโปรตีนเยอะ ถ้าไตไม่ดีกินโปรตีนเยอะก็จะมีกับปัญหาต่อไตได้ แล้วก็กลุ่มที่สามที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่มีระบบการเผาผลาญไขมันไม่ดี เช่นเป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้ว มีไตรกลีเซอไรด์สูงอยู่แล้ว ระบบการทำลายไขมันต่างๆพวกนี้ไม่ดี การกินคีโตก็ไม่เหมาะสม นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง รวมทั้งบางคนมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนไปอะไรต่างๆ อาจจะเป็นมากขึ้นก็ได้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำเบื้องต้น มีคนถามว่าแล้วกินคีโตทำอย่างไรถึงจะมีทำให้เรามีสุขภาพดีจริงๆนะครับ หลายๆคนไปกินมันหมูไปกินเบคอนกินอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับคำถามก็คือกลุ่มพวกนี้มันเป็นกลุ่มไขมันอิ่มตัวซึ่งต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกินได้แต่อย่ากินเยอะจนเกินไปซึ่งมีผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะกินเราควรจะเลือกน้ำมันดีๆในการกินเช่นไขมันจากพืชเช่นน้ำมันรำข้าวโอเคนะครับน้ำมันมะกอกแนะนำให้กินได้นะครับหรือพวกอะโวคาโดซึ่งเป็นไขมันจากพืชชนิดดีเราแนะนำให้กินนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นไขมันชนิดไม่ดีพยายามหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณลงจะเป็นทางเลือกต่อสุขภาพของเราได้นะครับจะทำให้ไม่มีปัญหาต่อระบบการทำงานของไขมันต่อระบบหลอดเลือดในระยะยาวในอนาคตข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเลือกไขมันกินไขมันดีดีกว่ากินไขมันชนิดเลวนะครับฝากไว้เรื่องนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดสมมติอยากกินจริงๆนะครับก็กินได้บางครั้ง นะครับแต่ไม่ใช่ว่ากินเยอะตลอดเวลาเช่นมันหมูนะครับบางคนกินมันหมูกินข้าวขาหมูกินมันเยอะๆอันนี้เราก็ไม่ค่อยแนะนำในระยะยาวนะครับเพราะจะมีผลเสียต่อร่างกายแน่ๆ มีคนถามว่า กิน ได้นานแค่ไหนตอนนี้ผลวิจัยระยะยาวยังไม่มีออกมาชัดเจนนะครับว่ากินคีโตแล้วจะมีผลเสียระยะยาวยังไงบ้าง และสิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ ถ้าเรากินคีโตแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วเราหยุดกินนะครับ แล้วเรามาใช้ชีวิตเหมือนเดิมแน่นอนเกิด yoyo effect แน่นอนนะครับร่างกายจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมหรืออ้วนมากกว่าเดิมได้ถ้าเรากลับมากินข้าวแป้งน้ำตาลเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นคำแนะนำคือเราค่อยๆปรับนะครับในการเพิ่มปริมาณนะครับน้ำตาลแป้งน้ำแป้งค่อยๆเพิ่มทีละน้อยอย่ากินทีเดียวเยอะๆเลยทีเดียวหลังจากกลับมานะฮะไม่ใช่พอกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมกินทีเดียวเหมือนเดิมเลยไม่ได้เราไม่แนะนำอย่างนั้นนะครับถ้าอยากจะให้น้ำหนักคงอยู่ตลอดเนี่ยนะครับควรจะกินค่อยๆปรับขึ้นมานะครับกินแป้งข้าวน้ำตาลทีละน้อยทีละน้อยนะครับต่อสัปดาห์นะครับแล้วทำให้ผลของการลดน้ำหนักก็จะได้คงอยู่ระยะยาวได้ นะครับนั่นคือข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคีโตและเราจะมาเจาะลึกใน อี พี ถัดไปนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ฝากติดตามเพจ Fit Coach Thailand ด้วยนะครับที่ Facebook และก็ Instagram นะครับรวมทั้งฝากติดตามนะครับใน YouTube ช่อง Fit Coach Thailand ด้วยเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ฟังง่ายฟังสบายจากโค้ชเภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะครับจะทำให้ทุกคนได้ความรู้กระจ่างขึ้นฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ